มา
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
หน้าโหลดโคตรนานเลย แล้วทำเหี้ยเนี่ย <coughs> อ๋อ นั่นมือใช่ไหม แล้วใส่เหี้ยนี่อะนะ
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory.
พูดเหี้ยอะไรโคตรเร็ว
If you're seeing this,
เลย กูไม่ดูแล้ว
then
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยถามจริง ให้ดูตามกล่องสีเหรอ ฟ้าแดงเขียว ฟ้าแดงเขียว ฟ้าแดงเขียวเหรอ หรือแดงเขียวฟ้าหรือฟ้าแดงเขียว เดินไปดูกันนั่น น้ำเงิน อ๋อ แดงเขียว สี่ตัว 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 เหี้ยที่มันเป็นสีวะ กูเห็นสีอยู่สามอันเนี่ย แล้วรถไฟเหี้ยเนี่ยเหรอ เขียวชมพูเหลืองแดง เขียว ชมพูเหลืองแดง เออ ไม่อยากดูคลิปอะ ไอ้เหี้ยมันลีลาไอ้สัส ไปไกลๆเด้อ เปิดเปิดเปิด จะเอากูจะเอา สวย คลิกซ้ายเพื่อปล่อย นี่ไง เหี้ยไม่ชอบหน้าแป๋วๆไอ้สัตว์ตบแม่งแตกเลย ฮะ อ้าว จะเก็บไว้ทำเหี้ยมีกุญแจไอสัตว์ อย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ เอ้าเดี๋ยวไปไหนอะ นี่ ทำอะไรอะ ต่อไฟใช่ไหมกูจำได้กูเคยดูพี่แป้ง มา พี่แป้งเคยเล่นบอกเกมเฮียเนี่ยพูดไปเรื่อยด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนอะ มานี่เหรอ อือเรียบร้อยไฟติดไอสัตว์มา กลัวเก่าเกม ไม่ไปไหนวะ แล้วเรามายืนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยตัวตั้งเบอร์เริ่มมึงหายไปโคตรไวเลย กูเห็นมึงแล้วไอ้สัตว์มา ไปไหน เหี้ย ทำไมต้องเปิดคลิปอีกแล้วเหรอ เลอะเทอะไอ้เหี้ยพวกคลิปเหี้ยนั้นไม่ดูหรอก แม่ง เนี่ยเก่าเกมละกูอะ เออ แล้วมือปกติมึงขาดหรืออะไร ไอ้เหี้ยต้องมาใช้มือหุ่นยนต์โง่ๆเนี่ย อยู่ไหนวะ แฮ่ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสักอย่าง โอ้นั่นไง โอ้นี่ไงเหลืองเขียว ลงมา เหลืองกูเห็นมึงอยู่ข้างล่างอ่ะเอ้ยข้างหลังอ่ะ ควายไม่ได้ตาบอดเด้อ เฮีย let's go จนแม่งหมดกระแสแล้วกูเพิ่งโหลดมาเล่น เอามาให้กูเอามาให้กู พื้นฐานเนี่ยพื้นฐานการเล่นเกมจัดกดคลิกซ้ายคลิกขวา เรื่องเยอะ Need power ใช่ ของ power อยู่ข้างบน Let's go ไม่เปิดเทปได้ไหมขี้เกียจดูแล้ว คนอื่นเขาไป chapter สอง chapter สาม chapter สี่เหี้ยกันแล้ว กูยังอยู่ chapter แรกอยู่เลย สมมติสมมติ อึ๊บ เอ้า เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็ได้เว้ย สวย ผ่านแล้วกู กระโดดลงมาแม่งเลย เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง สวย ทำอะไรต่อ รอเหรอ ไปดิครับ ไปดิครับ อยู่ทำไมครับ ไปดิครับ ดูมันคานมาดิคานโคตรน่าเกลียดเลย
Oh my God!
อุ๊ย อ้าว มาผิดทางเหรอเนี่ย เชี่ย กูต้องทำตุ๊กตาใหม่ไหม ต้องแหละ ไม่แหละ ไม่ได้เริ่ม ไม่ได้เริ่มใหม่ ไม่ได้เริ่มใหม่ ไปเว้ยไป ไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ยพวกเหี้ยน่ะ โอเคแสดงว่ามันจะโผล่มาข้างหน้า เราต้องขึ้นไปท่อฝั่งขวา มันมีกี่ตัวเนี่ย โอ้โห มันมาโคตรไวเลยเสียง เสียงมันไวชิบหาย เออ ไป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  เฮีย ไปดิไปดิไปดิน้องไปดิ ไอ้เฮีย ทางไหน เร็วเร็วเร็ว ไอ้เฮียทำไมมันติดอ่ะทำไมมันติดอ่ะ โง่ โง่ ตาย โง่ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮียแล้วตื่นเต้นที่หาย ไป กบ โอ้ยยี่สิบกว่านาทีเอง chapter แรกแม่งสั้นชิบหาย ฮะ
You opened my case.